ผมว่าการที่เราปรับธุรกิจของเรามาโดยตลอดเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการ transform business model ของเบทาโกรเนี่ยอย่างต่อเนื่องเป็นธุรกิจเกษตรตอนเริ่มต้น ยุคกลางเราเป็นธุรกิจไก่ส่งออก แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยเราเป็นธุรกิจอาหารที่มี branded แล้วก็เป็นบริษัทระดับสากลอย่างชัดเจนครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ จริงๆแล้วก็ เราก็เน้นเรื่องของการอะไรฮะส่งเสริมให้ประเทศไทยมีโปรตีนที่ เพียงพอต่อการบริโภคมากขึ้นนะครับแน่นอนว่าในยุคแรกเลยเนี่ยมันก็เป็นการเริ่มต้นด้วยการส่งเสริมให้มีการเลี้ยงปศุสัตว์มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจแรกของเราก็จะเป็นเรื่องของธุรกิจอาหารสัตว์นะครับแล้วก็มีการนำพันธุ์สัตว์เข้ามาพัฒนานะครับ มีการ provide เรื่องเทคโนโลยีในการเลี้ยงสัตว์นะครับเพื่อให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับพอถึงยุคที่สองเนี่ยก็จะเป็นยุคของการที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มีความต้องการเรื่องของไก่เนื้อจากประเทศไทยนะครับเพื่อส่งออกไปในประเทศญี่ปุ่นนะครับยุคนั้นเองเนี่ยหลายๆบริษัทแล้วรวมทั้งเบทาโกรด้วยเนี่ยก็มีโมเดลนะครับในการที่จะ process เรื่องไก่เนื้อเพื่อการส่งออกแรกๆเองก็จะเป็นพวกไก่สดแช่แข็งนะครับแล้วก็ตอนหลังมาเนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องของไก่ปรุงสุกนะครับเพื่อการส่งออกแล้วเราก็ส่งออกไปทั้งญี่ปุ่นแล้วก็ จากนั้นมาประเทศยุโรปก็มีการตอบรับสินค้าเรานะครับก็จะมีการส่งออกอย่างมากไปที่อังกฤษนะสหสหสหราชอาณาจักรก็ในประเทศในหลายๆประเทศใน อี ยู ด้วยกันนะครับปัจจุบันเองเนี่ยเบทาโกรก็มีการส่งออกเนี่ยมากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกนะครับตั้งแต่ในเอเชียหลายๆประเทศนะครับแล้วก็ในยุโรปแล้วก็เราก็ส่งออกไปถึงแคนาดาด้วยนะครับจากยุคนั้นมาเนี่ย พอไก่ส่งออกเนี่ยก็เริ่มมีความอะไรฮะแข็งแรงมากขึ้นนะครับเบทาโกรก็เห็นโอกาสว่าเออเราน่าจะเอาโปรตีนอีกตัวหนึ่งที่เรามีอยู่เนี่ยก็คือสุกรนะครับมาแปรรูปแล้วก็เพื่อมาทำเป็นอาหารสำเร็จมาทำเป็นอาหารเพื่อความพร้อมทานมากขึ้นเราก็เลยมีการเริ่มลงทุนในโรงแปรรูปสุกรขนาดใหญ่แล้วก็ทันสมัยนะครับแล้วก็เป็นการยกระดับคุณภาพของ เนื้อเนื้อสัตว์ที่มีคุณภาพเนี่ยเพื่อการบริโภคด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นจุด success ตัวหนึ่งที่เบทาโกรเองเนี่ยเราก็มีการปรับโมเดลตลอดนะครับคราวนี้พอเราทำสุกรเนี่ยเนื่องจากสุกรเนี่ยก็เป็นสินค้าที่เพื่อการบริโภคในประเทศนะครับเราก็เลยมามุ่งเน้นว่าเออถ้าเราต้องการปรับ portfolio ใหม่ๆเนี่ยในการที่จะนำเสนอสินค้าเนี่ยเราก็เลยอยากมามุ่งเน้นในการทำเรื่องของ branding นะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนาช่องทางการจัดจำหน่ายก็ทำให้ตัวตลอด ห้าสิบห้า ปีมาเนี่ยเบทาโกรเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องของการสร้างการยกระดับนะครับการนำเอาอาหารที่มีคุณภาพที่มากกว่าแล้วก็มีความปลอดภัยที่มากกว่าเนี่ยให้ถึงมือผู้บริโภคนะครับผ่านหลายๆช่องทางเราก็มีทั้งช่องทางการส่งออกนะครับเราขายผ่านพวก Modern Trade ขนาดใหญ่นะครับขายผ่านพวก Food Service ขนาดใหญ่ แล้วเราก็มีช่องทางของตัวเราเองที่เราเรียกว่า Own Channel เนี่ยนะครับเรามี network ของการจัดจำหน่ายเนี่ยทั้งระดับสาขานะครับถึง เก้าสิบหก สาขาทั่วประเทศแล้วเราก็มีเบทาโกรช็อปเนี่ยที่เราเข้าถึงลูกค้ารายย่อยที่เป็นพวกร้านผู้ประกอบการร้านอาหารทั่วประเทศไทยเนี่ย อีกมากกว่า สองร้อย กว่าสาขาก็ทำให้เราสามารถเนี่ยเซิร์ฟลูกค้าของเราเนี่ยได้ทุก segment นะครับซึ่งก็ทำให้เรามีประสิทธิภาพในการที่จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยมีมูลค่าที่ดีขึ้นนะครับผ่านทั้ง branding แล้วก็ผ่านทั้งการพัฒนาช่องทางการจำหน่ายด้วยอันนี้ก็เป็นธุรกิจที่เบทาโกรพัฒนามาปัจจุบันเองเบทาโกรเราก็มีการลงทุนในต่างประเทศด้วยนะครับมีการลงทุนในหลายๆประเทศก็ไม่ว่าจะเป็นประเทศแคนโบเดียลาวนะครับแล้วเราก็ศึกษาการลงทุนอย่างมากเลยในประเทศเมียนมาเพราะว่า ประเทศเหล่านี้เองเนี่ยก็มีความต้องการโปรตีนอย่างมากเลย และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็ทำธุรกิจสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับเราก็มีอาหารสัตว์เลี้ยงซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะครับมีการขายในประเทศภายใต้แบรนด์ของเราเองแล้วก็มีการส่งออกไปในประเทศสำคัญสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียอินเดียอย่างนี้เป็นต้นนะครับธุรกิจเหล่านี้ก็เรียกว่ามีการเติบโตที่ดีมากครับการจัดการเรื่องฟาร์มของเราเนี่ยนะครับเป็นการจัดการเรื่องของการผลิตปศุสัตว์ เพื่อมาเป็นวัตถุดิบในการแปรรูป เราไม่ได้เน้นเรื่องของการนำปศุสัตว์เนี่ยไปขายเป็นสินค้าอย่างเช่นนักธุรกิจหรือทางธนาคารหรือว่าทางนักลงทุนเนี่ยก็จะมองโมเดลธุรกิจเราเนี่ย เรียกว่าเกษตรอุตสาหกรรม นะครับรายได้หลักก็จะมาจาก สินค้าเกษตร สินค้าในรูปของสัตว์เป็น แล้วก็สินค้าแปรรูปนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า feed farm food แต่ของเราเนี่ยจะเป็น จะเป็น Agro product กับจะเป็น food and protein product เลยเราจะไม่เน้นไม่เน้นการขายสัตว์เป็นที่มีชีวิต นะฮะเพราะฉะนั้นเองเราจะแทบจะไม่มีรายได้จากสัตว์เป็นที่มีชีวิตเลยเป็นอุตสาหกรรมอาหารแล้วเราก็เน้นที่แบรนด์แล้วก็เน้นที่ความแตกต่างครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีการเตรียมตัวมาตลอดในแง่ของการทำงานอย่างไรให้มีประสิทธิภาพเรามุ่งเน้นเรื่องการสร้างความแตกต่างในเรื่องของแบรนด์แล้วก็สินค้าแล้วก็การจำหน่ายนั้นเป็นเป็นทิศทางที่เราทำมาตลอดอยู่แล้วแต่โดยพื้นฐานของอุตสาหกรรมเราเนี่ยเราต้องลงทุนเรื่องระบบ นะครับอย่างมากเลยนะครับเช่นระบบการควบคุมคุณภาพระบบความปลอดภัยในอาหารนะครับแล้วก็ระบบการจัดการเพื่อให้ productivity ของเราเนี่ย มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการเตรียมความพร้อมมาตลอด ห้าสิบห้า ปีเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าเรามีพื้นฐานที่ดี แต่จากนี้ไปเนี่ยทางครอบครัวเองก็มองว่าเบทาโกรเองเนี่ยจะดำรงอยู่อย่างยั่งยืนได้อย่างไรเนี่ยเราก็เชื่อว่าเราต้องพาองค์กรของเราเนี่ยให้เป็นเขาเรียกว่าอะไร institutionalize มากขึ้น เราต้องการที่จะ draw ผู้บริหารใหม่ๆ ที่มีความสามารถ มากขึ้นนะครับ มีบุคลากรที่มีความสามารถสูงๆเนี่ยมาจอย เราก็เชื่อว่าการเข้าตลาดหลักทรัพย์ ก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่จะทำให้การยกระดับความสามารถในการจัดการองค์กรของเราเนี่ยให้เป็นมาตรฐานที่สูงขึ้นนั่นก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องที่สองเองเนี่ยเราก็เชื่อว่าเบทาโกรเองเนี่ยยังมีความสามารถในการที่จะเจริญเติบโตได้เยอะ นะครับการเกิดการเติบโตเราต้องการทุนใหม่ๆนะครับแล้วก็การสร้างโอกาสใหม่ๆ ในการที่จะลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับอาหารนะครับปัจจุบันเนี่ยผมเรียนว่าเรามีความสามารถ พิเศษในเรื่องของการผลิตปศุสัตว์ แล้วก็การแปรรูปเนื้อสัตว์กับการจัดการอาหารบางกลุ่ม ที่โดยเทคโนโลยีเนี่ยเราใช้เรื่องของเทคโนโลยีทางด้านความเย็น หรือว่าการแช่แข็งมากขึ้นนะครับเป็นเป็นหลักเป็นหลักอย่างนี้นะครับ แต่จากนี้ไปเนี่ยถ้าเราทำอาหารที่เป็น shelf stable นะครับหรือเป็นอาหารที่ไปอยู่ใน ambience อย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็เชื่อว่าตรงนี้มันจะเป็น portfolio ใหม่ๆ ที่จะสร้างมูลค่าให้เบทาโกรแล้วก็ทำให้เราสามารถ leverage branding กับความสามารถขององค์กรเราเนี่ยไปได้มากขึ้นนั่นเองการมีการเข้าถึงตลาดทุนเนี่ยก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะขยายงานได้เร็วขึ้นด้วย เพราะเราเชื่อว่าด้วยด้วยความสามารถที่เรามีอยู่กับโอกาสในธุรกิจทาง food เนี่ยมันยังมีโอกาสอีกมากจริงๆครับเบทาโกรนี่มีการปรับโครงสร้างต่อเนื่องมาตลอด ใช่ครับเราไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะครับ แน่นอนว่าการปรับโครงสร้างตั้งแต่เรื่องของ ระบบการจัดการภายในเนี่ยนะครับ เราก็มีการนำเอาระบบ อี อาร์ พี มาใช้ปัจจุบันเนี่ยเบทาโกรเนี่ยถ้า ระบบ อี อาร์ พี หลักของเครือเนี่ยเราเรียกว่าระบบ เอส เอ พี ก็คงเป็นที่คุ้นเคยกันนะครับว่าทุกวันนี้เบทาโกรเนี่ยเราอยู่ run อยู่บน เอส เอ พี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่จาก เอส เอ พี เนี่ยทำให้เราเห็นโอกาสนะครับของการนำไปสู่กระบวนการคำว่า Digital Transformation ใน step ถัดไปอย่างมากนะครับตรงนี้ก็เป็นการ transform องค์กร โดยการใช้ข้อมูลเนี่ยมาช่วยให้เราตัดสินใจได้มากขึ้น แล้วเราก็จะเอาเรื่องระบบไอ้ digitalization เนี่ยมาใช้ในองค์กรมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบ ไอ โอ ที หรือระบบ automation นะครับหรือการใช้เทคโนโลยีทางด้านทางด้านดิจิทัลเนี่ยมาทำประสิทธิภาพหลาย ๆ เรื่องให้เรามากขึ้น อันนี้เราก็มี initiative ภายในเนี่ยมากเลย ที่จะทำให้องค์กรเราพัฒนาไปแบบนั้นได้นะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องของการ transform ในเรื่องของการจัดการ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็เป็นการ transform ในเรื่องของบุคลากร เราก็เรียกว่า people transformation นั่นเองเราก็มีการจัดการหลาย ๆ ด้านเลยนะฮะเพื่อให้บุคลากรของเราเนี่ยเตรียมความพร้อมที่จะเข้า เข้าสู่ยุคคำว่าดิจิทัลมากขึ้น ทั้งในเรื่องของความสามารถแล้วก็การปรับวิธีการทำงานนะครับ ส่วนเรื่ององค์กรจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าการที่เราปรับธุรกิจของเรามาโดยตลอดเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นการ transform business model ของเบทาโกรเนี่ยอย่างต่อเนื่องในอดีตเราอาจจะเหมือนกับเกษตรนะครับเป็นธุรกิจเกษตรตอนเริ่มต้น ยุคกลางเราเป็นธุรกิจไก่ส่งออก แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยเราเป็นธุรกิจอาหารนะครับที่มี branded แล้วก็เป็นบริษัทระดับสากลอย่างชัดเจนครับ ตั้งแต่ยุค คุณพ่อทุกคนสอนมาเนี่ยนะครับเราก็เน้นเรื่องการทำยังไงก็ได้ให้มันมีความถูกต้อง คุณพ่อผมเนี่ยจะพูดคำว่าความถูกต้องต้องมาก่อนกำไร คือทำอะไรในเชิงที่มันถูกต้องทั้งในเรื่องของการจัดการในเรื่องของความซื่อสัตย์แล้วก็ในเรื่องของความจริงใจกับคู่ค้าลูกค้าของเราเนี่ยนะครับแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นพื้นฐานมาโดยตลอดแต่ปัจจุบันเนี่ย ผมก็ต้องพูดสิ่งนี้ให้กับเพื่อนร่วมงานผมฟังด้วยเพราะเราต้องการส่งเสริมเรื่อง integrity แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีการมองย้อนกลับไปตลอดเวลาว่าไอ้ตัวเราเองเนี่ย why เบทาโกร exist หรือว่าเบทาโกรเนี่ยเรามีเราอยู่ไปเพื่ออะไรเนี่ยนะครับเราก็ถามกันเองเยอะแล้วเราก็มีคำตอบที่ชัดเจนนะครับว่า วัตถุประสงค์ของเบทาโกรนี่คืออะไร วัตถุประสงค์ของเบทาโกรเนี่ยก็คือการที่เราต้องการช่วยเหลือให้ประชาชนแล้วก็สังคมเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการสร้างคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น ด้วยอาหารที่มีคุณภาพที่ดีกว่ามีความปลอดภัยที่มากกว่าแล้วก็ในราคาที่เป็นธรรมแล้วเราเองเนี่ยเนื่องจากความเชื่อของเราเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นความเชื่อที่เราต้องทำงานหนัก นะครับเพื่อให้เราบรรลุวัตถุประสงค์เหล่านี้ให้ได้คือเราก็ทำไปทุกวันนะครับ คืออาหารมันไม่มีวันสิ้นสุด คุณภาพวันนี้มันก็เป็นคุณภาพที่ดีสำหรับเราแต่เรายังมองหาคุณภาพที่ดีกว่านี้ได้หรือเปล่า เราใช้อะไรเราใช้เทคโนโลยีเราใช้ นวัตกรรมต่างๆมาช่วยหรือสิ่งที่เราเคยลด การใช้เราลดได้มากขึ้นอีกไหม นะครับอย่างนี้เป็นต้น